ครับช.ชัยชนะไก่ชนครับ มาดู เล้าครับเล้าแบบบ้านๆนะครับ ยังไม่มีทุน ก็ทำแบบบ้านๆไปนะครับ นี่เป็นเล้าผสมของเจ้าเยียหล่อนะครับ กับตัวเมีย ได้เสียงลูกจิ๊บจิ๊บแล้วครับเริ่มจะฟักออกมาเป็นตัวแล้วครับ นี่ก็คือข้อผสมของเจ้าเยียหล่อนะครับ นี่พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น สายฉมวกเพชรครับ ฉมวกเพชรชูธงสารพีลูกคาดสารพีชอนะครับตัวนี้ ครับก็เป็นไก่ผึ้งถ่ายใหญ่นะครับ นำเข้ามาผสมครับ ก็มีชุดอยู่2คอกนะครับ ตัวเมียก็จะเป็นสายของเจ้าสาที่เอาไปเช็ควันนั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ฟักอยู่นะครับเป็นคู่ของเจ้าแดงหล่อนะครับ ตอนนี้กำลัง เข้าคู่ผสมนะครับเริ่ม ตัวเมียตัวที่เดินอยู่ ได้แล้วใบหนึ่งนะครับเริ่มไข่แล้วนะครับเริ่ม นี่นะครับ ก็ทำแบบบ้านๆครับต้นทุนยังไม่มี ครับบุญมี วาสนามีก็คงจะได้ทำเล้าดีๆสวยๆงามๆกับเขาบ้างนะครับ ก็พยายามอยู่ครับแต่ก็เรื่องพัฒนาผมก็จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จะไม่ให้ นี่เลยครับผมจะพัฒนาให้ดีที่สุด นี่แหละครับ เราผสมนะครับ2ล็อก ครับเราผสม2ล็อกแล้วก็จะมี กรงเก็บลูกไก่นะครับ กรงเก็บลูกไก่อีก นี่ครับ ทำหนูด้วยนะครับ นี่ครับกรงเก็บลูกไก่ จะมืดหน่อย ครับ ครับ ตัวนี้เป็นลูกเจ้าสา ลูกแม่เสลียงนะครับ เป็นลูกเจ้าเยีย หล่อนะครับเพิ่งผสมเป็นชุดแรก เพิ่งได้ลูกออกมาเลยนะครับ เป็นคอกแรกนะครับ ตัวเมียตัวแม่เขาครับ นี่ครับผสมแบบบ้านๆนะครับทำแบบบ้านๆทำแบบง่ายๆ แต่อาหารการกินไม่ก็พยายามให้เขา ได้ดีที่สุดนะครับก็ทำ เดี๋ยวอีกสัก3 วันก็จะทำวัคซีนแล้วครับ ใกล้พอทำวัคซีนแล้ว ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจากช.ชัยชนะไก่ชนครับขอบคุณด้วยใจจริงครับขอบคุณครับ